ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์โปรดเกื้อกูลเวไนยสัตว์ ประทานธรรมอันประเสริฐเสมือนหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิดบอกทางแก่คนหลงทางส่องประทีปในที่มืดให้คนตาดีสามารถมองเห็นได้ กราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์และเพื่อนสหธรรมิกทุกรูปครับผม เจริญธรรมมายังสาธุชนพุทธบริษัทผู้มีบารมีพร้อมทั้งหลายบัดนี้ก็เป็นวาระและโอกาสอันดีคาหนึ่งที่เราจะได้เดินกันต่อ เดินแบบสบายๆเดินแบบ ไม่ต้องเคร่งเครียดอะไร เดินแบบชีวิตประจำวันที่ เรา <coughs> อยู่ในเรียนรู้ในความรู้สึกความนึก และความคิดของเรานั่นแหละ ตั้งแต่ตื่นนอนจนหลับ เรียนรู้เพื่อให้เข้าใจ เพื่อให้เข้าใจว่ามันปมไหนมันแง่ไหน ที่พอไปเกาะแล้ว นำความทุกข์ความระทม ตมตอมอะไรมาสู่ จิตใจต่างๆที่ เราเชื่อไปแล้วล่ะว่า มันเป็นเรา ในลักษณะแบบนี้เราเชื่อไปแล้วล่ะว่ามันเป็นเรา มันจึง <coughs> เป็นปัญหาใหญ่เป็นปัญหาใหญ่ในภาระและหน้าที่การงานต่างๆเนี่ยที่เรา ต้อง ทำตามหน้าที่ไป หน้าที่ครูบาอาจารย์หน้าที่ลูกศิษย์ หน้าที่ลูกหน้าที่ พ่อแม่ ทำตามหน้าที่หน้าที่เจ้านายหน้าที่ลูกน้องอะไรเราก็ว่ากันไปตามนั้นแต่หน้าที่อันสำคัญที่สุด คือการวิวัฒนาการที่มันจะลอยเหนือทุกข์เหนือสุข อันนี้มันเป็นหน้าที่ที่ สำคัญที่สุด สำหรับ การเกิดมา เพื่อหาทางที่ ไม่ต้องไปซ้ำซากอะไรอีกเกิดมาครานี้จะไม่ซ้ำซากอะไรอีก อย่างเงี้ยเมื่อความเข้าใจ จะไม่เวียนไปเวียนมาอะไรในลักษณะแบบนี้ ก่อนที่ <coughs> เราจะ เรียนรู้อะไรต่างๆอย่างเงี้ย มันก็ต้อง มีจุดใดจุดหนึ่งแต่ละจุด ของแต่ละคนน่ะมันไม่เหมือนกัน เพราะ การดำเนิน ชีวิตก็ดีที่ผ่านมา ชั่วสังสารวัฏเนี่ย อันเนิ่นนาน หาบั้นปลายไม่ได้ ย่อมที่จะสร้าง ในสิ่งใดๆมา <coughs> บุญบ้างบาปบ้าง แต่ ในจุดใดจุดหนึ่งนั่นเองที่มันเป็นจุด สะกิดให้เอะใจขึ้นมานั่นแหละ มันก็ไม่เหมือนกันของแต่ละคนไม่รู้ว่าใครจะ ไปสะกิดตรงไหนอย่างนั้นน่ะนะ <coughs> ในช่วงเวลาใด วันนี้ก็จะมาพูดกันถึงเรื่อง คิด รู้ว่าคิด คิดเพื่อรู้กับรู้ว่าคิด คิดเพื่อรู้เนี่ยใช้กันทั่วไป ใช้กันประจำเราก็ใช้มาตลอด คิดเพื่อรู้ อาศัยการเป็นสมมุติของชื่อต่างๆเนี่ย ชื่อเทียบเคียงต่างๆ แล้วก็คิดเพื่อที่จะรู้อะไรบางอย่าง คิดเพื่อจะรู้ว่า จะโต้เถียงอย่างไร คิดเพื่อจะรู้ว่าจะพูดอย่างไร ให้มันตลกให้เพื่อนฮา คิดว่า จะรู้อย่างไร ว่า จะทำสิ่งนี้ได้สำเร็จ คิดว่า แบบนี้เป็นอย่างไร จึงจะไปนำไปอธิบาย <laughs> อะไรในลักษณะอย่างเงี้ยอันนี้ก็ใช้ตรงนี้ ใช้ตรงคิดเพื่อรู้ คิดเพื่อรู้จึงอยู่ในความจริงความจริงอันเป็นสมมุติสมมุติว่าจริง แล้วก็มีความ อีกสิ่งหนึ่งอีกสิ่งหนึ่งคือรู้ว่าคิด รู้ว่าคิดเนี่ย ไอ้ความคิดที่มันคิดเพื่อรู้เนี่ยพอมาคิดเพื่อรู้ เกิดขึ้นมาในขณะนั้นปุ๊บเป็นปัจจุบันนั่นน่ะที่มันเกิดขึ้นมาในปัจจุบันนั่นน่ะ แล้วก็ไปรู้ว่าคิด ไปรู้ว่า มันกำลังคิดที่มาคิดเพื่อรู้อยู่เนี่ยนะคิดเพื่อรู้สารพัดเรื่องเนี่ย สติขึ้นไปรู้ว่าคิด พอสติเข้าไปรู้ว่าคิดเนี่ย มันจะลิงก์เข้าไป มันจะส่งข้อมูลเข้าไป ในความจริงอันเป็นที่สุด เพราะว่า ไอ้ความจริงอันเป็นสมมุติ ที่มาคิดเพื่อรู้ว่ามันดับลงในขณะนั้นที่มีสติเข้าไปเห็นมันก็เลยมีสติขึ้นมา เข้าสู่ความจริงอันเป็นที่สุด อย่างเนี้ย แต่มันก็ ไม่ใช่ว่ารู้แล้ว มันจะ ไม่มีอะไรอีกเลยมันจะไม่ทุกข์อีกเลยมันมันไม่ใช่มันมีเหมือนเดิม มันมีเหมือนเดิม แต่เราเข้าใจมันไง เราเข้าใจมันว่า ไอ้คิดเพื่อรู้เนี่ยมันแปรผัน มันแปรผันแปรเปลี่ยนของมันอยู่ตลอดเวลา เกิดเกิดตายตายอยู่อย่างนั้นอยู่ตลอดเวลา แปรปรวนไม่จีรังยั่งยืนมันเป็นอย่างนั้นของมันอยู่ตลอดเวลา แล้วก็มันคิดของมันมีเหตุมันก็คิดหมดเหตุมันก็หมด ของมันไปเดี๋ยวมีเหตุมันก็คิดใหม่คิดใหม่ปรุงใหม่ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าไม่รู้ว่าคิด ไม่รู้ความจริงเป็นที่สุดไม่รู้ว่าคิดเนี่ยมันก็จะเข้าไปสู่ในตรงนั้นก็ไป รับประทานไปกินอารมณ์อะไรต่างๆเนี่ยที่ มันปรุงขึ้นมาในการที่ คิดเพื่อรู้อะ ในการคิดเพื่อรู้มันก็กำลังปรุงอะไรแล้วมันก็เสิร์ฟอยู่ตลอดอย่างนั้นอ่ะมันก็เลย มีตนตัวขึ้นมา มีตนตัวขึ้นมา ว่า เรารู้ เราฉลาด เราโง่ <laughs> อะไรในลักษณะอย่างเงี้ยเราเก่ง เราแย่ มันจะนำความเป็นเราเป็นเราอะไรขึ้นมาในตรงนั้น แต่รู้ว่าคิดรู้ว่าคิดนี่มัน มันไม่มีอะไรเลย รู้ว่าคิดมันก็เท่านั้นนะมันก็หายไปเลย รู้ว่าคิดมันก็หายไปเลย รู้ว่าคิดรู้ว่าคิดอย่างเดียวเวลาคิดขึ้นมาก็รู้ว่าคิด ตอนเนี้ย เราเดินแค่นี้ก่อน ไปหลายๆอย่างมันมันสับสนแล้วมันงงตั้งแต่ตื่นนอนจนหลับ พอคิดปุ๊บก็รู้ว่าคิด คิดปุ๊บก็รู้ว่าคิด <laughs> รู้ว่ามันคิด คิดแล้วก็รู้ว่ามันคิด มันบอกว่าเมื่อกี้รู้ไม่ทันมันคิดไปแล้วก็รู้ว่า มันคิด ใช่ไหมรู้ว่ามันคิดอีก มันจะโผล่อะไรขึ้นมาแล้วรู้ว่ามันคิดหมดนะ งูจะโผล่มาตรงไหนพังพรตะปบหมด อย่างเงี้ยรู้ว่าคิด งูจะฉกมาพังพรหลบ <coughs> พังพรล่อล่อด้วยความเคลื่อนไหวโดยสายหางล่อเพราะงูสายตาไม่ดี แต่ มันสัมผัสการเคลื่อนไหว พังพรก็เอาหางล่อมัน พอฉกไปที่หางปุ๊บแหวงกัดคอเลยอย่างเงี้ย <laughs> คือรู้กันอย่างเงี้ย พอคิดปุ๊บก็รู้พอคิดปุ๊บก็รู้ เอาความคิดเหมือนงู ความคิดเหมือนงูเลย ความรู้เหมือนพังพรอย่างเงี้ย คิดแล้วก็รู้คิดแล้วก็รู้ รู้ว่าคิด รู้ว่าคิด แต่ ไอ้คิดเพื่อรู้เนี่ย มันคิดถึงเรื่องราวอะไรต่างๆเพื่อที่มันจะรู้อะไรสักอย่างหนึ่ง ที่จะเอาไปใช้งานในการดำรงชีวิตก็ดี ในการที่เอาตัวรอดก็ดี ในการที่ทำอาชีพการงานใดๆก็ดี ลักษณะแบบนี้ อย่างเปิดร้านอาหาร มันก็ คิดเพื่อที่จะรู้ พอลูกค้าเข้ามา ก็คิดเพื่อจะรู้ว่าจะไปเชียร์อาหารชนิดไหนวันนี้ต้องการให้อาหารชนิดใดออกมากแล้วก็อาหารชนิดใด ที่ มันขึ้นชื่อของร้านอย่างเงี้ย เราก็ต้องคิด เพื่อที่จะไปพูด ในลักษณะแบบนั้นนี่คือเป็นการใช้ไงไม่ได้ว่าไปทิ้งอะไรแต่ให้รู้ว่ามันคิดเพื่อพูดในระหว่างทำงานก็ทำงานไป แต่ในระหว่างที่ ไร้ แก่นสารไร้สาระประโยชน์อะไรเลยที่มันคิดขึ้นมาคิดขึ้นมาหาเรื่องเอาไฟมา เผาไหม้ เผาลน เกิดความร้อนขึ้น เอาไฟแห่งราคะไฟแห่งโทสะไฟแห่งโมหะมาก็เพราะว่า มันคิดเพื่อรู้นั่นแหละมันจึงเกิดสรรพสิ่งพวกนี้ขึ้นมาและสิ่งที่แก้มันก็รู้ว่ามันคิด อย่างเนี้ยรู้ว่ามันคิด พอรู้ว่ามันคิดรู้ว่ามันคิดแต่เห็นไหมว่ามัน มันแค่รู้ว่ามันคิดเท่านั้นนะมันง่ายมากเลยนะ มันง่ายมากมันสบายกว่าไปคิดเพื่อรู้อีกเพราะคิดเพื่อรู้อ่ะ เกิดมาอีกร้อยชาติอ่ะมันก็รู้ไม่หมดหรอก มันก็คิดเพื่อรู้ของมันตลอดตั้งแต่ตื่นนอนจนหลับมันก็คิดเพื่อรู้คิดเพื่อรู้ของมันอยู่ตลอด แต่ไอ้รู้ว่าคิดเนี่ย เราไม่ได้ใช้งาน ไอ้ตรงเนี้ย ที่มันเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญมาก พอรู้ว่าคิดมันก็ ไปรู้กลไก กลไกต้นสายปลายเหตุต้นตอที่เกิดประกายไฟทำให้ไฟลุกไหม้เป็นกองใหญ่โตอะไรในลักษณะอย่างเงี้ย มันจะไปเห็นต้นสายปลายเหตุ พอไปเห็นต้นสายปลายเหตุแล้วก็ไปแก้ไขตรงนั้น อย่างนั้นนะ แก้ไขยังไงก็แก้ไขรู้ว่าคิด <laughs> ทุกครั้งที่คิดเพื่อรู้ ฉันจะรู้ว่าคิด อย่างนั้นนะ รู้ว่าคิด มัน มันคิดว่า เข้าใจ ก็รู้ว่าคิด มันคิดว่าไม่เข้าใจก็รู้ว่าคิด มันมันคิดว่า ตายแล้ว ตกนรกก็รู้ว่าคิด มันคิดว่าตายแล้วไปสวรรค์ก็รู้ว่าคิด มันคิดว่ามันเข้าใจ ไม่เกิดไม่ตายก็รู้ว่ามันคิด ไม่เอาอะไรเลย ไม่เอาอะไรเลย มันรู้ว่ามันคิดว่าไม่เอาอะไรเลยก็รู้ว่าคิด คือหน้าที่รู้ว่าคิดรู้ว่าคิดตั้งแต่ตื่นนอนจนหลับ รู้ว่าคิดรู้ว่าคิด อันนี้ก็เป็นเส้นทางหนึ่งเป็นเส้นทางหนึ่งที่พูดมาตั้งเยอะแยะก็ดี เส้นทางหนึ่งที่ครูบาอาจารย์พยายามสั่งสอนสืบเนื่องกันมาก็ดีเราเลือกเอา เลือกเอา เลือกเอาทางใดทางหนึ่งแล้วเดินให้สุดเลย นี่ลักษณะอย่างนั้น ลองเดินดูไปก่อนนะอ้าวถ้าดูแล้วเอ๊ะมันไม่นั่นสักทีหนึ่งใครสนใจในทางนี้ ก็ ลองดู <laughs> ก็ลองดู มันคิด แล้วมันก็เชื่อใช่ไหม ดู มันคิดแล้วมันก็เชื่อเนี่ยคือมันคิดเพื่อรู้อะไรบางอย่างแล้วมันก็อืมมันก็เชื่ออย่างที่พูดไปเงี้ยอันนี้ก็รู้ว่ามันคิด รู้ว่ามันคิด พอพูดพูดไปแล้วมันคิด ได้ตามคำพูดของผู้พูดเลยก็รู้ว่าคิด เนี่ยรู้ว่าคิดรู้ว่าคิดตรงนี้มันสำคัญมากรู้ว่ามันคิด วันหนึ่ง รู้ว่ามันคิดได้ สองครั้งสามครั้งก็โอ้โห เราจะเริ่มเข้าใจแล้วล่ะเริ่มเข้าใจแล้วล่ะ ว่า ทางออกมาอยู่ตรงไหน เริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้วจะไปถึงไม่ถึงนั่นอีกเรื่องหนึ่ง จะถึงไม่ถึงนั่นอีกเรื่องหนึ่ง แต่มันเห็นแล้ว มันเห็นแสงสว่างแล้ว ต้นตอของมันต่างๆอ่ะ ที่ นำความทุกข์นำที่ เราจะต้องไปทำวิบากกรรมอะไรต่างๆก็ดี อย่างที่เราเห็นกันนะ ในสังคมโลก ทำร้ายทำลายอะไรกันก็ดี ทำร้ายตัวเองก็ดี หรือข้อผิดพลาดใดๆที่ทำให้เกิดความล้มเหลวในชีวิตก็ดี มันก็สืบเนื่อง ส่งไม้ต่อกันมาจาก คิดเพื่อรู้เนี่ย มันสืบเนื่องมาจากตรงนี้จะสำเร็จในชีวิตมันก็มาจาก คิดเพื่อรู้อะสำเร็จทางโลกอะนะคิดเพื่อรู้ ในทางธรรมนั้นน่ะรู้ว่าคิด มันจะรู้กลไก การที่คิดเพื่อรู้เนี่ยไม่รู้กลไกหรอกคืออยู่ในกลไกนั้นเลยอยู่ในกลไกนั้นว่ากลไกนั้นมันเป็นมันเป็นเราเลยอ่ะ เราเชื่อสนิทเลยอ่ะ เชื่อสนิทโดยไม่เอะใจใดๆเลยอ่ะ เชื่อสนิทว่ามันเป็นเราเลย ไอ้ตัวคิดเพื่อรู้เนี่ยเชื่อสนิทเลยว่ามันเป็นเรา เสร็จแล้วเรามารู้ว่าคิด รู้ว่าคิดเนี่ยมันก็เป็นกลไกอย่างหนึ่ง มันไม่ใช่เรารู้ว่าคิดหรอก มันรู้ได้เองรู้ว่าคิดได้เอง เมื่อมันมีสติ เท่านั้นเองและใครมีสติอ่ะ สติมันก็เป็นกระบวนการตามธรรมชาติกลุ่มพลังงานกลุ่มหนึ่ง ที่มันรู้สึกตัวเท่านั้นเอง เท่านั้นเองก็เห็นธรรมชาติทำงานตามธรรมชาติเนี่ย แต่ตอนนี้ต้องเอาหลักไว้ก่อน เอาหลักไว้ก่อนว่ามีเราเป็นผู้รู้ว่าคิดไว้ก่อน เอาอย่างนี้เป็นหลัก เป็นหลักไว้ก่อน รู้ว่าคิด เอาเราเลยเอาเป็นตัวตนเลยรู้ว่าคิด รู้ว่าคิด รู้ว่าคิด เดี๋ยวมันจะเข้าใจเองอ่ะพอรู้ว่าคิดรู้ว่าคิดปุ๊บอ้าว <coughs> มันจะเอะใจเองมันจะเอะใจใน ในรูปทรงแบบใดในลักษณะแบบไหน อันนี้ แล้วแต่ แล้วแต่บุคคล ไม่เหมือนกันหรอก ไม่ใช่ว่า มีอย่างเดียว ไม่ใช่ว่าสูตรเดียว เพราะว่า <coughs> จุดมุ่งหมายหลักๆก็คือ เมื่อเดินไปนะบางคนก็ไปเอะใจว่า มันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์แล้วก็ผ่อนคลายบางคนก็ไปเห็นว่า กายและใจนี้มันเป็นธรรมชาติไม่ใช่เรา บางคนก็ไปเห็นว่ากายและใจนี้ กายนี้มันโสโครกปฏิกูล ใจนี้ มันทำงาน ของมันตามเหตุและปัจจัยไม่มีความแน่นอนอะไร โอ้มัน มันไม่แน่หรอกว่า จะไปเข้าใจยังไง แต่ก็ เอาสะพานแห่งทางเดิน ตรงนี้ก็เป็นอย่างหนึ่ง และ ในเรื่องหนึ่งที่ผู้พูดนำมาพูดก็คือว่า คิดเพื่อรู้ คิดเพื่อรู้เนี่ย มันเป็น <coughs> อะไรที่ พาไหลเข้าไปแต่ไม่ใช่ว่าให้ ไม่ให้ใช้กลไกตัวนี้นะถ้าไม่ใช้กลไกตัวนี้เราอยู่ไม่ได้นะ ต้องมีหน้าที่มีอะไร ต่างๆที่เราจะต้องทำต้องใช้หน้าที่ <coughs> ไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ไปหาครูบาอาจารย์ มันต้องคิด เพื่อรู้ว่ารู้เข้าไปแล้วรู้การรู้เวลารู้สถานที่ รู้เหรียญห้าเหรียญสิบรู้ผู้ใหญ่รู้ผู้น้อย รู้การกตัญญูกตเวทีเนี่ยมันต้องคิดแล้วว่าจะไปทำอะไรเนี่ยมันต้องใช้ มันต้องใช้ แต่ที่กล่าวถึงคือกล่าวถึงว่า ตอนที่ มันคิดเพื่อรู้อะไรมาโดยที่มันไร้สาระประโยชน์และจะนำ ซึ่งสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์มาเนี่ย ในตอนที่ มันว่างๆมันเว้นๆหรือมันไม่ว่างหรอก กำลังทำการทำงานอะไรต่างๆอยู่ก็เดียวมันคิดขึ้นมามันคิดขึ้นมามันนำ ก่อเกิดกองไฟ แห่งราคะโทสะโมหะอะไรขึ้นมาโลภโกรธหลงอะไรที่มัน ต่อเนื่องจาก ไอ้การคิดเพื่อรู้เนี่ย มันคิดไปมันก็ ใส่เชื้อไปใส่เชื้อไปไฟก็ลุกโพลงขึ้นไฟก็ลุกโพลงขึ้นเนี่ยแล้วรู้ว่าคิด ในขณะนั้นน่ะ ตาเห็นรูปรู้ว่าคิดหูได้ยินเสียงรู้ว่าคิด ไม่คิดก็รู้ว่าไม่คิด <laughs> คิดก็รู้ว่าคิด อย่างนั้นน่ะมันจะเข้าไปเจาะไอ้กลไกตัวนี้ไง เข้าไปเจาะไอ้กลไกตัวนี้ ไอ้ตอนที่ จะเข้าใจอ่ะ ไม่ใช่ว่าเห็นแล้วมันจะเข้าใจเลยไม่ใช่ พอรู้ว่ามันคิดปุ๊บเข้าใจเลยไม่ใช่ การเข้าใจเนี่ยมันจะไปเข้าใจของแต่ละคนเข้าใจตอนไหนอะไรยังไง วันเวลาสถานที่มัน <laughs> มันไม่รู้หรอกตรงนี้มันเป็นปัจจตัง มันเป็นเรื่องอจินไตยพูดอะไรไม่ได้ สิ่งที่พูดไม่ได้สิ่งที่พูดได้ก็พูดได้แค่นี้ พูดได้ให้ เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เมื่อรู้ว่าคิด พอเห็นแล้วจะเดินทางไปยังไงเนี่ย ก็แล้วแต่ตัวใครตัวท่านใครจะไปถึงเร็วไปถึงช้าใครจะไปอ้อมไปทางซ้ายใครจะอ้อมไปทางขวาใครจะเดินตรงไป ใครจะไปทางน้ำใครจะไปทางอากาศที่จะไป ออกไปนอกอุโมงค์เนี่ย อันนี้มันแล้วแต่ แล้วแต่แล้ว เราก็มาเรียนรู้กลไก ของธรรมชาติเนี่ย กลไกในลักษณะแบบนี้ มันไม่มีที่อื่นที่ใดเราให้เรียนรู้ นอกจากกายและใจเท่านั้นเองที่ให้เรียนรู้ และทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจมันมารวมอยู่ที่ใจเนี่ย มันมารวมอยู่ที่ใจ แล้วก็ตัวก่อเกิดทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นจาก คิดเพื่อรู้ อย่างนั้นน่ะ คิดเพื่อรู้มันก็นำมาทั้งหมดเอาความจำนั่นน่ะมาคิด เอาความจำในตำรับตำราความจำในคำพูดความจำอะไร อย่างนั้นแหละ แต่ ในความเข้าใจ ในความเข้าใจของแต่ละคน มันไม่เหมือนกัน การเข้าใจของแต่ละคนเนี่ย มันจะไปเข้าใจ ในตอนที่มันเห็นชัด ว่ากลไกเนี่ย ทำงานแบบนี้ มันก็จะเข้าใจเลยว่า เข้าใจเลย เข้าใจอะไรก็ไม่รู้ <laughs> อันนี้ก็ อธิบายอะไรไม่ได้เอาเป็นว่า เห็น ตอนที่ มันกำลังคิดเพื่อรู้เท่านั้นเอง มันกำลังคิดเพื่อรู้ย่นย่อลงมาเลยไม่ต้องว่ามันคิดเพื่อพูดมันคิดเพื่อทำมันคิดเพื่ออะไรแต่จริงๆแล้วก็มันคิดเพื่อรู้ก่อนมันต้องรู้เรื่องที่จะไปพูดก่อนรู้เรื่องที่จะไปทำก่อนเพราะฉะนั้นต้นตอของมันมันคิดเพื่อรู้ ต้นตอของมันมันคิดเพื่อรู้ เราก็ไปรู้ว่าคิด เนี่ยคือสติมันจะเข้าไปเห็นรู้ว่าคิด แต่ไปรู้ในสิ่งที่รู้เพื่อคิดเนี่ยโอ้โหมันไม่จบหรอกโอ้โห มันคิดของมันไปเรื่อยรู้เรื่องนู้นรู้เรื่องนี้รู้แล้ว คิดว่าไม่รู้ไม่รู้แล้วคิดว่ารู้รู้แล้วคิดว่ารู้อะไรของมันไปแบบนั้นน่ะ แต่ไอ้ตัวเนี้ยมันจะไม่มีเพื่อเลยไอ้คิดเพื่อรู้เนี่ยมันเพื่อใช่ไหมคิดเพื่อรู้เพื่อ เพื่อสิ่งนั้นเพื่อสิ่งนี้เพื่อเหนือเพื่อใต้เพื่อออกเพื่อตกอะไรของมันก็ว่าไป แต่รู้ว่าคิดเนี่ยไม่เพื่ออะไรเลย มันรู้ว่าคิดอย่างเดียวเห็นไหมมันไม่เพื่ออะไรเลยนะ มันไม่เพื่ออะไรต่ออะไรเลย มันมีอย่างเดียว ความรู้เป็นธรรมชาติรู้ว่าคิดอย่างเดียวแต่ไอ้คิดเพื่อรู้เนี่ยโอ้โหมันเพื่อสารพัดเนี่ย มันเพื่อสารพัดของมัน เห็นไหมว่า อันไหนงานตัวไหนเนี่ย ที่มันง่ายกว่า กับ ที่เราทำคอมพิวเตอร์เดี๋ยวจะต้องไปเข้าไอคอนนู้นเข้าโปรแกรมนี้เดี๋ยวก็ไปเข้านั่นเดี๋ยวก็ต้องไปเข้าตรงนี้อีกทีนึงเข้านี่ <laughs> เข้านี่เข้านี่ แต่ถ้าเกิดว่ามันปุ่มเดียวเลยอะตึ้งขึ้นมาเนี่ย สำเร็จเลยอย่างเงี้ย มันก็ง่ายกว่าใช่ไหมเปิดสวิตช์ปุ๊บไฟติดเลยการที่จะไปเข้าเมนูอะไรต่างๆกว่าไฟจะติดเนี่ย เข้าเมนูเป็นร้อยเมนูกว่าไฟจะติดเนี่ยกลับไปไปกดแปะ มันติดเลยอย่างเงี้ยมันง่ายกว่า ก็คือ คิดเพื่อรู้เนี่ยมันเยอะมาก โปรแกรมมันเยอะมาก แต่รู้ว่าคิดเนี่ย มันมีอันเดียวเนี่ย มันง่ายกว่า วันหนึ่งรู้ได้ครั้งหนึ่งก็โอ้โห ถือว่าดีละ ถือว่าดีละเดี๋ยวมันก็เพิ่มไปเองอ่ะเดี๋ยวมันก็เพิ่มไปเอง พอฝึกรู้ได้ครั้งสองครั้งอะไรเดี๋ยวมันก็จะเคยชินไปเอง พอมาคิดเพื่อรู้ปุ๊บรู้ว่าคิดทันทีเลยพอมาคิดเพื่อรู้ปุ๊บรู้ว่าคิดทันทีเลยอย่างเงี้ยมันจะถี่กันไปถี่กันไปอย่างเงี้ย <coughs> แล้วก็ ลองทำดูแล้วจะเห็นจะเห็นความเปลี่ยนแปลงว่า มันไม่เดินไปร้องไห้ไปอ่ะในโลกใบนี้นะ มันไม่เดินไปร้องไห้ไป แล้วก็มันไม่เดินไปด้วยความสนุกสนานด้วย มันไม่เดินไปด้วย ด้วยยินดีหรือยินร้ายต่างๆแต่มันจะเดินไปด้วยยินดีก็รู้ว่าคิดยินร้ายก็รู้ว่าคิดมันจะเดินไปในลักษณะแบบนี้ วันนี้ก็คงสมควรแก่เวลาแล้ว ก็ขอสงบจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนมีโอกาสได้มาเจอกันใหม่ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์พูนผลจงบังเกิดมีแด่บรรดาสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญธรรม